สัปดาห์นี้นะคะ ยูโรเทียบดอลลาร์ ปอนด์เทียบดอลลาร์ขึ้นต่อนะคะ น้ำมันไม่ว่าจะเป็น Brent หรือ ดับเบิลยู ที ไอ ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นต่อค่ะ ถึงแม้ว่าจะติดแนวต้านเล็กน้อย ทองคำน่ะเหรอ อืม ถ้ามันยืนได้เหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย ก็มีโอกาสไปถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะคะ เพราะอะไรนั้นมาติดตามกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์ในสัปดาห์นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ForexWar.
สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ยู เอส ดอลลาร์เขาก็ปรับตัวปรับลงลงลงใช่ไหมคะ ต่ำกว่า เก้าสิบ ก็เลยทำให้คู่สกุลเงินเหล่านี้ปรับบวกขึ้นมาค่อนข้างเยอะค่ะ โดยเฉพาะปอนด์เทียบ Japan ปอนด์เทียบ Japan เนี่ยนะคะปรับบวกขึ้น นิวซีแลนด์เทียบดอลลาร์ปรับบวกขึ้นนะคะ ยูโร Japan ยู เอส Japan คุณจะเห็นว่าคู่เหล่านี้เห็นไหม Japan ห้อยท้ายห้อยท้ายห้อยท้ายปรับปรับขึ้นมาหมดเลย Japan เขาอ่อนค่านะคะ เพราะว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมารัฐบาลเขาบอกว่าเขาประกาศล็อกดาวน์ จะมีเรื่องประเด็นโอลิมปิกไง ประเด็นนี้มันก็เลยส่งผลให้ Japan อะอ่อนค่าในช่วงนี้ค่ะ commodity ต้องบอกก่อนว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ค่อนข้างผันผวนค่ะ แต่เราโฟกัสอยู่ สองสาม ตัวนะ น้ำมันแล้วก็เงินทองคำนะคะ ก็จะเห็นว่าตัวน้ำมันไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู ที ไอ หรือ Brent ก็ปรับขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะชนบริเวณแนวต้านมาหลายสัปดาห์แล้วเนาะ คือชนชนชน แต่ว่าชนแล้วไม่ลงนะ ชนก็ขึ้นต่อ ชนก็ขึ้นต่อ ดังนั้นมองว่าสัปดาห์นี้ก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อนะคะ แล้วก็ยังมีตัว Silver ทองคำแล้วก็ Platinum นะคะ เหล่านี้ก็ยังบวกปรับบวกขึ้นอยู่ ส่วนเงินทองคำเนี่ยมันจะมีแนวโน้มปรับขึ้นไปถึงไหน เดี๋ยวมาติดตามกันต่อค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูภาพรวมของสกุลเงินเหล่านี้กัน จะเห็นว่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเห็นไหมเอ่ย ลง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 วันศุกร์นะ ถึงแม้ว่าตัวเลข พี ซี อี เนี่ยจะออกมาเกินกว่าคาดไปเยอะเนี่ย พอเกินกว่าคาดไปเยอะเนี่ยมันก็เป็นภาพรวมของเอ่อภาคการบริโภคค่าใช้จ่ายจริงๆอะนะ มันเป็นตัวเลขที่เฟดก็เอามาเวทเพื่อมาพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อแล้วก็เรื่องปรับลด คิว อี มันก็เลยทำให้ตลาดในวันศุกร์ผันผวน ส่งผลให้กด ดอลลาร์ลงแล้วก็หนุนทองนะคะ แล้วมองว่าสัปดาห์นี้ ยู เอส ดอลลาร์ก็มีทิศทางที่จะปรับลงเนาะก่อนที่จะผันผวนอีกครั้งในช่วงวันศุกร์เพราะว่าเป็นศุกร์แรกของสัปดาห์ใช่ไหมคะก็จะมีตัวเลข non-farm ที่จะประกาศเนาะตัวคาดการณ์ก็มีทิศทางที่จะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้น เดี๋ยวเราไปว่ากันต่อ แล้วก็สำหรับฝั่งยุโรปนะคะไม่ว่าจะเป็นยูโรกับปอนด์เนี่ยตอนนี้ก็ไม่ต้องล็อกดาวน์แล้วใช่ไหมคะก็มีทิศทางที่ดีขึ้นความเชื่อมั่นผู้บริโภคก็ดีขึ้นค่ะ ประกอบกับ อี ซี บี กับ บี โอ อี ก็มีทิศทางที่จะปรับลดขนาด คิว อี เร็วๆนี้นะคะมันก็เป็นปัจจัยบวกให้กับสองสกุลเงินนี้ค่ะแต่ว่าปัจจัยลบเรื่องโควิดดันมาอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ รัฐบาลญี่ปุ่นเพิ่งประกาศออกมานะคะว่าล็อกดาวน์เนาะพอล็อกดาวน์ก็เลยส่งผลให้สกุลเงิน Japan ปรับอ่อนค่าในช่วงนี้ค่ะ มาดูตัวเลขต่อไปนะคะ ตัวเลขนี้นักลงทุนทั่วโลกเฝ้าติดตามว่า เอ๊ะ ตัวเลขมันจะปรับเพิ่มขึ้นมากกว่าคาดการไปเยอะไหมนะเนี่ยนะคะ ก็คือตัวเลข พี ซี อี ค่ะ ตัวเลข พี ซี อี คืออะไรวะ ตัวเลข พี ซี อี มันจะมีอยู่ สอง ตัวนะ มี Core พี ซี อี กับ พี ซี อี เฉยๆ แปลเป็นไทยก็คืออะไร ก็คือดัชนีราคาการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล ถ้าเป็น Core พี ซี อี คือไม่รวมหมวดอาหารและพลังงาน แต่ว่าถ้าเป็น พี ซี อี เฉยๆ เนี่ย ก็คือรวมอาหารและพลังงาน ตัวเลขนี้มันแตกต่างจาก ซี พี ไอ นะคะ ซี พี ไอ Consumer Price Index อันนั้นเป็นคือราคาสินค้าและบริการ แต่ว่า พี ซี อี นี่คือใช้จ่ายส่วนบุคคลใช้ไปแล้วจ่ายออกไปแล้วนะคะตัวเลขเหล่านี้เนี่ยทางเฟดเนี่ยเขาก็จะเอามา weight ในเรื่องของการพิจารณาปรับนโยบายการเงินด้วย พูดถึงเงินเฟ้อด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยค่อนข้างสำคัญ ตัวเลขที่ประกาศออกมาค่ะ ก่อนตอน forecast เนี่ย สองจุดเก้า ตัวเลขออกมาเนี่ยนักวิเคราะห์เขาบอกว่าเต็มที่นะไม่เกิน สาม แต่ตัวเลขมันทะลุมันไปที่ สามจุดหนึ่ง พอเป็น สามจุดหนึ่ง แบบนี้ปุ๊บ ยิ่งบวกพลังเงินเฟ้อเข้าไปก็เลยทำให้ตัวดอลลาร์ปรับอ่อนค่าลงหนุนราคาทองคำในคืนวันศุกร์ อันนี้เป็นรายปี ส่วนรายเดือนก็ปรับนะคะ forecast ศูนย์จุดหก ปรับขึ้นเป็น ศูนย์จุดเจ็ด ถ้าหากว่าตัวเลขนี้มันยังปรับขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้เนี่ย ก็มีโอกาสที่วันที่ สิบห้า สิบหก นี้การประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี Fed อาจจะเริ่มมาคุยเรื่องการลด คิว อี ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่นักลงทุนเขาดูกันนะ อีกตัวเลขหนึ่ง พี ซี อี เหมือนกัน แต่อันนี้ไม่คอ พอไม่คอเนี่ยก็อารมณ์เหมือนกัน ตัวเลขก็ปรับขึ้นเหมือนกันเห็นไหมคะ แต่เพียงแค่ตัวตัวรายเดือนเนี่ยเลขเท่าเดิม แต่ว่ารายปีปรับขึ้นนะคะ ก็เป็นทิศทางของเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นนั่นแหละค่ะ ทีนี้พอเงินเฟ้อเพิ่มใช่ไหมคะ อะไรที่เอาไว้ป้องกันเงินเฟ้อนะที่นักลงทุนเขาชอบซื้อกัน ก็คือราคาทองคำซึ่งตอนนี้ถ้าใครเทรดบิตคอยใช่ไหมคะ มันก็จะค่อนข้างสวนทางกับบิตคอยเนาะ บิตคอยลงทองคำขึ้นนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะสำหรับคนที่เทรดบิตคอยนะคะ เมื่อเราพูดวิเคราะห์สหรัฐไปแล้ว เราก็ต้องมาดู dollar index อันนี้อยู่ใน time frame daily เคยบอกไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วว่า เอ้ย ราคาเนี่ยมันมีโอกาสลงมาทดสอบ low เดิมนะ ถ้าคุณเปิดไปใน time frame weekly หรือ daily กราฟนี้อยู่ใน daily นะ คุณจะเห็นว่าตัวบริเวณแนวรับ แปดสิบเก้าจุดหก มันค่อนข้างเป็น trigger พอมันมันแตะปุ๊บอะเห็นไหมคะ พอแตะเด้ง แตะเด้งเลยนะ พอแตะแล้วเด้ง แต่ว่าเด้งไม่สูงเห็นไหมเอ่ย เข้าไปอยู่ในกรอบ เก้าสิบจุดสี่ ดังนั้นสัปดาห์นี้เนี่ย ถ้าหากว่าราคาเนี่ยหลุดต่ำกว่า เก้าสิบ ลงมาเรื่อยๆเนี่ย ก็มีโอกาสทำให้ ยู เอส ดอลลาร์ปรับอ่อนค่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องระมัดระวังบอกแล้วว่ามันเป็นจุด trigger นี่เป็นกราฟของ Bloomberg ที่เอามาให้ดูนะ เป็น ยู เอส Dollar Index เหมือนกัน จะเห็นว่าตรงเนี้ยเห็นไหมคะ มันเป็นบริเวณที่ เป็นแนวรับนัยสำคัญค่อนข้างมาก ถ้าหากว่า แปดสิบเก้าจุดหก มันไม่ผ่านอ่ะ มันมีโอกาสเด้ง เด้ง เด้ง แล้วมันไม่ลงสักที แต่ถ้าหากว่าหลุดลงได้แล้วเนี่ยก็คือไหลเลยนะคะสำหรับประเด็นนี้คือ ยู เอส Dollar Index แต่ส่วนตัวคิดว่ามีโอกาสลงต่อมากกว่าขึ้นเนาะ เพราะว่าปัจจัยเงินเฟ้อค่ะ ตัวเลขต่อไปค่ะ non farm เดือนที่แล้ว non วัด เดือนนี้จะวัดไม่วัดมาดูกันนะคะ ตัวเลขอันนี้เป็นตัวเลขครั้งก่อนนะ ตัวเลขที่ออกมาก็ค่อนข้างผิดโผเลย แล้วก็ครั้งนี้เขาบอกว่า forecast เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ หกแสนหกหมื่นห้าพัน คนนะคะ ที่มีการจ้างงานก็มาดูกันแหละว่าเอ๊ะจะเพิ่มขึ้นตามนั้นไหม แต่ส่วนตัวก็คิดว่าคาดว่าก็เพิ่มขึ้นแหละ เพราะว่าเขาฉีดวัคซีนไปทั่วแล้วใช่ไหมคะ ก็มีโอกาสที่จะโอเพนเต็มที่เนาะก็เปิดรับคนงานได้เต็มที่มากขึ้นเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมาติดตามแหละ เพราะว่าไม่อยากฟันธงเลย เพราะกลัวว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะแหกอีกนะสำหรับตัวเลข non farm ในช่วงนี้ เมื่อ non farm มีทิศทางที่จะดีขึ้นเนาะ ตัวเลข unemployment rate ก็คงจะมีทิศทางที่ดีขึ้นเหมือนกันค่ะ ครั้งนี้เขาคาดการณ์ว่าน่าจะอยู่ประมาณ ห้าจุดแปด เนาะ แต่ต้องมาติดตามกันว่าจะมีทิศทางที่จะปรับลดลงหรือเปล่านะคะ ครั้งที่แล้วบอกว่า ห้าจุดแปด เนาะ ออกมา หกจุดหนึ่ง ครั้งนี้ forecast ว่า ห้าจุดแปด ต้องมาดูกันว่าจะออกมาต่ำกว่า ห้าจุดแปด หรือเท่ากับ ห้าจุดแปด หรือเปล่านะคะ ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นก็เป็นปัจจัยบวกให้ ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ ฝั่งอเมริกายังไม่หมด นี่ประเด็นนี้นะ เข้ามาอีกรอบหนึ่งก็คือการที่ประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะ เขาออกมาแถลงเรื่องเกี่ยวกับงบการเงินปี หกห้า แล้ว ปี สองพันยี่สิบสอง บอกไปแล้วเขาบอกว่าเออเขาจะออกมากระตุ้นเศรษฐกิจเนาะโดยโดยงบประมาณที่เพิ่มขึ้นของปีหน้า หก ล้านล้านเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ประเด็นนี้เองค่ะ มันก็เลยทำให้ตัวตลาดหุ้นปรับบวกขึ้นไม่ว่าจะเป็น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ดาวโจนส์หรือว่า NASDAQ นะคะ นี่คือประเด็นนี้ค่ะ เล่ามาถึงตอนนี้เนี่ยคุณก็จะเห็นแล้วแหละว่าเอ๊ะช่วงนี้ทิศทาง ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมันจะมีทิศทางที่จะปรับอ่อนค่า เพราะว่าเรื่องประเด็นเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ว่าเฟดเองก็ยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะปรับลด คิว อี แต่ว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยก็สร้างความกังวลให้นักลงทุนไปแล้วนะคะ เมื่อไหร่ที่เงินเฟ้อปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือราคาโภคภัณฑ์ที่ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่งในโภคภัณฑ์ที่คนนิยมถือก็คือทองคำใช่ไหมคะ แล้วก็ราคาทองคำในคืนวันศุกร์ค่ะ ก็ไปจบที่ หนึ่งศูนย์เก้าจุดสอง นะ คือยืนเหนือ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้ มองว่าถ้าหากว่ายืนเหนือแบบนี้ได้เนี่ย ในวันจันทร์อังคารเนี่ยมีโอกาสที่คุณสามารถเก็บ target ระยะสั้นก่อนที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ เนาะ ถ้าหากว่ามันยืนเหนือ หนึ่งเก้าสองศูนย์ คุณค่อยว่ากันไปทีละ step หนึ่งเก้าหกศูนย์ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ไปถึง สองพัน อันนี้ก็ค่อยๆว่ากันทีละ step เนาะ เพราะว่าอย่าลืมว่าคืนวันศุกร์มันมีตัวเลข non-farm มันทำให้ราคาทองคำตัวนี้ผันผวน มีโอกาสย่อลึกมาที่ หนึ่งพั พันแปดร้อยแปดสิบ ได้นะคะ แต่ส่วนตัวคิดว่ามีโอกาสปรับขึ้นแหละ แต่ว่าวันศุกร์เขาคงผันผวนก่อนนะคะ มีทองก็ต้องมีเงินใช่ไหมคะพี่เงินก็ปรับขึ้นไปในทิศทางเดียวกับราคาทองคำบางทีเนี่ยเปอร์เซ็นต์ปรับบวกมากกว่าทองคำด้วยนะในบางวัน คือแร่เงินเนี่ยเขาไม่ใช่ safe haven นะคะ เขาเป็นโลหะมีค่าประเภทหนึ่งแต่ไม่ได้ถือว่าเป็น safe haven นะ ทีนี้ราคาแร่เงินเนี่ยมันก็ค่อยๆปรับปรับปรับ แต่ว่าพอมันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดสามสอง มันกลับสร้างบริเวณแนวต้านตัวเองขึ้นมา แล้วก็กดลงกดลง แต่ว่าตอนลงเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ดจุดสอง เลยมองว่าถ้าหากใครที่สนใจจะเทรดแร่เงินเนี่ยรอให้ราคาทะลุ ยี่สิบแปดจุดสามสอง ขึ้นไปได้ก่อน แล้วเป้าหมายเนี่ยมันอยู่บนนี้เลยนะ สามสิบ คือมีโอกาสเป็นไปได้สำหรับแร่เงิน แต่ก่อนที่เขาจะไปถึง สามสิบ อ่ะ คุณเห็นไอ้ตัวติ่งเล็กๆนี่ป่ะ เห็นไหมมันอยู่บริเวณที่ ยี่สิบเก้า คือถ้าเขายืนเหนือ ยี่สิบแปดจุดสามสอง ได้ มันจะไปติดที่ ยี่สิบเก้า ก่อน แล้วก็ย่อ แล้วก็ค่อยขึ้นไปทีละ step ทีละ step แต่มองว่าเป้าหมายใหญ่อยู่ที่ไหนก็คืออยู่ที่ สามสิบ นะคะสำหรับแร่เงินค่ะ เมื่อพูดถึงสหรัฐแล้วก็ต้องมาพูดถึงฝั่งยุโรปกันบ้างนะคะ มาดูกราฟนี้ค่ะ กราฟนี้เป็นกราฟการเดินทางของ ยู เค นะคะ จะเห็นว่ามันมีทิศทางที่ปรับเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เมื่อปรับเพิ่มขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็ชี้ไปถึงความมั่นใจผู้บริโภค การใช้จ่ายหลาย ๆ อย่างใช่ไหมคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิดของฝั่งอังกฤษก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ส่งผลให้เงินปอนด์แข็งค่าขึ้นค่ะ เมื่อ traffic มันขึ้นแบบนี้ ราคาน้ำมัน Brent ก็มีทิศทางที่ปรับเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ มา มาดูคู่เงินกัน อันนี้เป็นสกุลเงิน ปอนด์เทียบดอลลาร์ เราต้องขยาย time frame มา weekly แล้วก็ย่อกราฟให้เล็กแล้วนะ เพราะว่าเขาขึ้นแข็งค่าอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มองไม่เห็นบริเวณแนวต้านนัยสำคัญแล้ว ราคาปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หนึ่งแปดแปดเก้า นะคะ แล้วก็มันติดบริเวณแนวแนวต้าน daily อยู่ มองว่าถ้าหากว่าราคาเนี่ยสามารถยืนเหนือตรงนี้ได้เนี่ย เป้าหมายที่สามารถไปได้ในอาทิตย์นี้ก็คือ หนึ่งจุดสี่สามหก นะคะ มีโอกาสไปได้ค่ะ เพราะว่าตัวเงินเฟ้อเนาะ ถ้าเอาเงินเฟ้อมาเทียบกันเนี่ย ตัวดอลลาร์เงินเฟ้อเขาเยอะกว่าใช่ไหมคะ ที่เป็นปัจจัยบวกก็คือเรื่อง traffic ตัวนี้อีกก็เลยเป็นปัจจัยให้ช่วงนี้เงินปอนด์แข็งค่าขึ้นค่ะ ปอนด์แข็งค่า ใครแข็งตามก็ยูโรไงจ้ายูโรเทียบดอลลาร์นะคะ ถึงแม้ว่าจะผันผวนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แต่ว่าภาพรวมก็ยังเป็นแนวโน้มที่จะปรับขึ้นต่อใช่ไหมคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดสองหนึ่งเก้า โดยประมาณนะคะ มองว่าราคาเนี่ยอาจจะย่อมาที่ หนึ่งจุดสองหนึ่งห้า อีกครั้ง แล้วก็ปรับตัวขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสองสองห้า แล้วก็ถ้าหากว่ายืนเหนือตรงนี้ได้มา หนึ่ง วัน สอง วันอย่างเงี้ยมีโอกาสขึ้นมาบริเวณนี้เลยค่ะ หนึ่งจุดสองสาม มีโอกาสขึ้นมาได้แน่นอนนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าลืมวันศุกร์มันมี nonfarm ก็ส่งผลให้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ผันผวนได้ก็ต้องระมัดระวังคู่ยูโรเทียบดอลลาร์ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะยูโรเทียบนิวซีแลนด์ค่ะยูโรเทียบนิวซีแลนด์มองว่าตอนนี้เนี่ย ถึงแม้ว่ายูโรเขาจะแข็งค่าใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้ามองเรามองภาพกว้างๆเนี่ยมันยังเป็น sideway อยู่ แต่ถ้าคุณสนใจที่จะเล่นเก็งกำไรระยะสั้น มองว่าเก็บอยู่ในกรอบ เห็นไหมคะ หนึ่งจุดหกหกสาม ถึง หนึ่งจุดเจ็ดศูนย์สี่ คือเล่นในกรอบนี้ก่อน แต่ถ้าหากว่า ยูโรในอนาคตมันแข็งค่ามากขึ้น มันหลุดกรอบตรงนี้ก็ขึ้นไปตามบริเวณแนวต้านนัยสำคัญต่อไปนะคะสำหรับยูโรเทียบนิวซีแลนด์ค่ะ อีกคู่หนึ่งค่ะยูโรฟรังสวิสนะคะก็ยังมองว่าเเคลื่อนไหวแบบ sideway อยู่นะคะอยู่ในกรอบเลยอะสัปดาห์ที่ผ่านมาคืออยู่ในกรอบเลย ก็มองว่าคือมองว่ายูโรเนี่ยเขามีทิศทางที่จะแข็งค่าขึ้นนะแต่ว่าถ้าเอามาเทียบกับฟรังสวิสอะมองว่ายังครึ่งครึ่งอยู่ เลย แนะนำว่า รอให้มันหลุดกรอบใดกรอบหนึ่งไปก่อน คือหลุด หนึ่งจุดศูนย์เก้าแปดห้า ขึ้นไปได้ค่อยว่ากัน หรือหลุด หนึ่งจุดศูนย์เก้าสาม เนี่ยค่อยว่ากันอีกทีสำหรับยูโรฟรังสวิสนะคะ เมื่อพูดถึงฝั่งยุโรปแล้วต้องมาพูดถึงฝั่งเอเชียกันบ้าง อย่างญี่ปุ่นนะคะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยถึงแม้ว่าเงินเฟ้อจะน้อยนะคะ แล้วก็เศรษฐกิจก็ค่อยๆ ขยายตัวทีละนิดทีละหน่อยนะคะ เป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นเนาะ แต่ว่าเรื่องโควิด สิบเก้า ก็ทำให้ญี่ปุ่นจะต้องล็อกดาวน์อีกครั้งนะคะ ยาวนานไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนาเลยทำให้ประเด็นนี้ญี่ปุ่นอ่อนค่าค่ะ ประเด็นนี้อันเดียวเลย นี่จะเห็นว่าใครที่เข้าชนกับญี่ปุ่นนะ ขึ้นหมดเลย เพราะว่าญี่ปุ่นจะอยู่ท้ายอยู่อยู่เป็น cross currency เสมอ อันนี้เป็นปอนด์เทียบ Japan จะเห็นว่าเออต้องขยาย time frame เป็น weekly แล้ว เพราะว่าไม่เห็นแนวต้านอีกต่อไป ราคาตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งห้าห้าจุดแปดสี่แปด คือมันติดชนบริเวณนี้แล้ว เห็นไหมคะ บริเวณแนวแนวต้านนัยสำคัญและมองว่าถ้าหากว่าราคาเนี่ยยืนเหนือ หนึ่งจุดห้าห้า ได้โดยประมาณนะ หนึ่งจุดห้าห้า ได้ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อไปที่ หนึ่งหกสี่ ได้เนาะแต่ว่า หนึ่งหกสี่ ก็ค่อนข้างไกลเนาะดังนั้นก็ค่อยๆ ปรับไปทีละนิดค่ะ เทคนิคง่ายๆ ลาก Fibonacci Retracement ก็ได้ค่ะ ก็จะเห็นเป็นระยะตามเป้าหมายไปนะคะ ปอนด์ Japan ก็ต้องยูโร Japan ตามมาค่ะ ก็ยังเป็นทิศทางที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะราคาปรับบวกทั้งสัปดาห์เลยนะคะ สัปดาห์นี้ไปจบที่ หนึ่งสามสามจุดเก้าห้าสอง ค่ะ มองว่าถ้าหากว่าราคาเนี่ยเวลามันขึ้นมันขึ้นเร็วใช่ไหมโอกาสที่มันจะย่อก็มีเนาะก็ถ้าใครที่สนใจจะถือยูโรเทียบ Japan ใช่ไหมรอราคาย่อมาประมาณ หนึ่งสามสาม ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยถือขึ้นไป เป้าหมายจะเห็นชัดเลยก็คือบริเวณแนวต้านนัยสำคัญ week หนึ่งสามเจ็ดจุดห้า นะคะ ต่อไปค่ะ ดอลลาร์เทียบ Japan นะคะ ถึงแม้ว่าดอลลาร์จะอ่อนค่า แต่ประเด็นโควิด สิบเก้า มันเลยทำให้ดอลลาร์แข็งค่ามากกว่าถ้าเทียบกับ Japan ค่ะ เราย่อย time frame มาอยู่ใน time frame daily นะคะ ไม่ได้ใหญ่กว้างเท่ากับ weekly เหมือนยูโร Japan กับปอนด์ Japan นะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันปริ่มอยู่ประมาณนี้ บริเวณนี้มันคือแนวต้านนัยสำคัญ หนึ่งศูนย์เก้า จุดแปดสี่ มองว่าสัปดาห์นี้นะหากว่ายืนเหนือบริเวณแนวต้านในสำคัญนี้ได้นะมีโอกาสเก็บที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ได้นะคะสำหรับดอลลาร์เทียบ Japan ค่ะ คู่ต่อไปค่ะ เอ เจ ดี วี ดี อ๋อไม่ใช่ ออสเตรเลีย Japan อ่ะ ออสเตรเลีย Japan เราอยู่ที่ Time Frame Weekly นะคะ เขาเคลื่อนที่อยู่ในกรอบเนี่ยประมาณ สอง อาทิตย์ละ มองว่าสัปดาห์นี้เนี่ยอาจจะเคลื่อนที่ในกรอบเนี่ยประมาณ แปดสิบสี่จุดเจ็ด ถึง แปดสิบสองจุดห้า คือเคลื่อนที่อยู่ในกรอบนี้ก่อน แต่ถ้าราคาสามารถยืนเหนือ แปดสิบสี่จุดเจ็ด ขึ้นไปได้เนี่ยมีโอกาสขึ้นมาถึง แปดสิบแปดจุดแปด นะคะ เพราะว่าปัจจัยโควิด สิบเก้า เนี่ยแหละค่ะ อันนี้เป็นกราฟ commodity ของเดือนที่แล้วกับของเดือนนี้ที่คาดการณ์การปรับราคาเพิ่มขึ้น คุณจะเห็นว่าสินค้าที่เป็นสินค้าทางการเกษตรก็มีทิศทางที่ปรับเพิ่มขึ้น ราคาตัว natural gas เห็นไหมคะ ตัวน้ำมันมันก็ปรับเพิ่มขึ้น silver ก็ขึ้น ทองก็ขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะน้อยมากก็ตามนะ แต่ silver ขึ้นมากกว่า ถ้าใครเห็นกราฟนี้จะ guideline ได้แล้วว่า ระหว่างทองกับ silver ถ้าคุณสนใจโลหะมีค่าอะไรน่าสนใจกว่ากันนะคะ แล้วก็คุณจะเห็นว่าตัวราคาน้ำมันตัวแก๊สธรรมชาติเองก็มีทิศทางที่จะปรับเพิ่มขึ้น พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ สกุลเงินอะไรนะที่เกี่ยวกับน้ำมันก็ต้องเป็นแคนาดาใช่ไหมคะอ่ะเรามาวิเคราะห์แคนาดาเทียบ Japan กันต่อ Japan อ่อนค่าเพราะว่าล็อกดาวน์ใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้ประเด็นนี้แคนาดาเทียบ Japan ก็มีทิศทางที่ปรับเพิ่มขึ้นค่ะ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เก้าสิบจุดเก้าเจ็ด นะคะ อันนี้เป็น time frame weekly ละ สกุลเงินไหนที่มันเข้าคู่กับ Japan ช่วงนี้ต้อง weekly หมดเลย เพราะว่ามันปรับสูงมากจนแทบจะไม่เห็นแนวต้านนัยสำคัญนะคะ ทีนี้มองว่าราคาในสัปดาห์นี้เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ไปแตะที่ประมาณ เก้าสิบสาม เพราะว่าในคืนวันศุกร์เองตัวแคนาดาก็มีการประกาศตัวเลขแรงงานเหมือนกันนะคะ ผสมกับตัวราคาน้ำมันที่มีทิศทางปรับขึ้น ก็เลยมองว่าตัวแคนาดาเทียบ Japan น่าจะมีโอกาสที่ปรับขึ้นนะคะ ต่อไป ยู เอส ดอลลาร์เทียบแคนาดานะคะ ตัวนี้ชัดเลยเห็นไหมคะ แนวโน้มปรับลงปรับลงปรับลงพูดมา หลายสัปดาห์นะเกือบทุกสัปดาห์เลยเนาะเราพูดถึงออสเตรเราพูดถึงดอลลาร์เทียบแคนาดา ตอนนี้เนี่ยราคามาชนบริเวณแนวรับนัยสำคัญและ หนึ่งจุดสองศูนย์เก้า มีโอกาสมากนะคะ ในสัปดาห์นี้ที่ราคาจะไหลลงมาถึง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ได้เนาะคือมัน target มันไม่ได้ไกลหรอก เพราะว่าเขาไหลลงมาค่อนข้างเยอะแล้ว ทีนี้มันก็มีโอกาสที่จะมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ย้ำอีกทีว่าคืนวันศุกร์มันมีตัวเลขแรงงานของอเมริกาใช่ไหมคะ มันก็สร้างความผันผวนได้ในระดับหนึ่ง แต่เราก็จะเห็นภาพกว้างๆแล้วว่าทิศทางมันมีโอกาสปรับลงมากกว่าขึ้นค่ะ มาดูกราฟนี้นะคะ คือกราฟการเดินทางค่ะ ของสหรัฐอเมริกาจะเห็นว่าในปัจจุบันนะแทบจะเท่าก่อนที่จะเกิดโควิดแล้ว เมื่อเกิดการเดินทางสิ่งที่ต้องใช้คืออะไร น้ำมันใช่ไหมคะ แค่กราฟอันนี้ก็จะชี้ได้เลยค่ะว่าโอกาสที่ราคาน้ำมันไม่ว่าจะเป็น ดับเบิลยู ที ไอ หรือ Brent ก็มีโอกาสปรับขึ้นต่อ ประกอบกับตัวนี้ ถ้าใครไปดูการวิเคราะห์ของ Goldman Sachs นะ ถ้าดูเดือนที่แล้วเขาบอกว่า เอ่อ Brent จะถึง เจ็ดสิบ เอาถึง วันที่ ยี่สิบสี่ วันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เขาบอกว่า ปีนี้จะถึง แปดสิบ Brent จะถึง แปดสิบ เอ้ย น่าสนใจ น่าสนใจ อ่ะ เรามาดูกราฟกัน อันนี้เป็นกราฟของ ดับเบิลยู ที ไอ ก่อน ยูโซ จะเห็นว่าราคาเนี่ยมันแตะที่ หกสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เนื่องจากเป็นแนวต้านนัยสำคัญเห็นไหมคะ แล้วก็ย่อ ย่อ แต่พอย่อปุ๊บก็มีการซื้อกับแรงซื้อกับขึ้นมาเสมอใช่ไหมคะ มองว่าถ้าหากสัปดาห์นี้สามารถยืนเหนือ หกสิบเจ็ด ดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้ ไป เจ็ดสิบ ได้ไม่ยากสำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ ต่อไปค่ะ เรามาดู Brent กันบ้างนะคะ ราคา Brent ก็เคลื่อนที่คล้ายกับ ดับเบิลยู ที ไอ ค่ะ ราคาไป ติดบริเวณแนวต้านนัยสำคัญ เจ็ดสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะ คือติด ติดแล้วก็พอติดปุ๊บเกิดเทขายแล้วก็แรงซื้อกลับขึ้นมา เทขายแรงซื้อกลับขึ้นมาก็ติดบริเวณนี้ คือมองว่าในอนาคตอ่ะมันมีทิศทางที่จะปรับขึ้นอยู่แล้ว ตอนนี้ถ้าใครยังไม่ไม่มีออเดอร์น้ำมันในมือเนี่ย ใจเย็นๆก่อน รอก่อน รอให้ราคาหลุดไปก่อน หลุดไปแล้วก็ค่อยหาจังหวะซื้อก็ยังทันนะคะ เพราะว่าอะไรมาดูใน time frame weekly ค่ะ จะเห็นว่า มันปรับขึ้นอย่างต่อเนื่องใช่ไหม ช่วงนี้มันอยู่ในกรอบเนี้ยไม่ไปไหนสักทีใช่ไหม แต่ถ้ามันหลุดขึ้นไปได้เนี่ยมันมีโอกาสที่มา แปดสิบ ได้เลย เห็นไหม ตรงเนี้ยนี่คือโอกาสในการเทรดน้ำมัน เพราะว่าปัจจัยเรื่องการท่องเที่ยวมาแล้ว traffic มาแล้ว ตอนต้นคลิปเราพูดถึง ยู เค ที่ traffic ของ ยู เค เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็เมื่อกี้เราพูดถึงอเมริกาที่คนเริ่มท่องเที่ยวมากขึ้น แทบจะเท่ากับตอน pre covid แล้ว อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ราคาน้ำมันมันมีโอกาสปรับบวกขึ้น ทีนี้ ก่อนจบ คนนี้น่าสนใจมาก ใครที่ยังไม่เคยสนใจตลาดหุ้นจีน ไม่เคยสนใจดอลลาร์เทียบไชน่าหยวน กราฟนี้น่าสนใจ ประเทศจีนเป็นประเทศเดียวเนาะที่ระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้นโยบายการเงินสูงมากนะคะ คุณได้ดูข่าวของเขาไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งทุกๆประเทศอะบนโลกเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ใช่ไหมอัดฉีดเงินเข้าไปอัดฉีดเงินเข้าไป แต่จีนเป็นคนเดียวอัดฉีดแต่ไม่เยอะ ดังนั้นเขาระมัดระวังเรื่องนโยบายการเงินทำให้ ตัวสกุลเงินจีนมีเสถียรภาพมาก เลยส่งผลให้ flow เข้ามาที่จีนเยอะมาก ถ้าใครเทรดตลาดหุ้นจีนก็ตอนนี้ก็คงกำไรแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราเทรด Forex ใช่ไหม แล้วก็เอาคู่ดอลลาร์เทียบไชน่าหยวนมาชนกัน อันนี้ใน Time Frame Weekly นะคะ จะเห็นว่าราคาเนี่ยหลุดทะลุแนวรับนัยสำคัญ หกจุดสี่สองแปด ลงมาได้แล้ว มองว่ามีโอกาสลงมาลึกเลยนะคะ หกจุดสองหกหก เนี่ยบริเวณแนวรับ week เลย แล้วก็ไหลมาอย่างต่อเนื่องแน่นอน เพราะว่าเสถียรภาพของไชน่าหยวนมันดีกว่า ยู เอส ดอลลาร์ในช่วงนี้ค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็จะประมาณนี้นะคะ แน่นอนว่าในคืนวันศุกร์ก็จะทำให้กราฟผันผวนแน่นอน เพราะว่ามีตัวเลขแรงงานของสหรัฐนะคะ ที่เข้ามาเป็นประเด็นเนาะแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็ใครมีอะไรที่อยากจะแชร์แบ่งปันในเรื่องความรู้ในเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการเทรด Forex หรือว่าทองเงินน้ำมันก็คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ForexWar.